จะอธิบายแอปจอบรีทให้เข้าใจง่ายๆทุกคนสามารถออกไปทําแบบง่ายๆนะคะแอปจอบรีทไม่ใช่บริษัทขายอาหารเสริมแต่แอป o อบรีทเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่ทาแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ขึ้นมาซึ่งแอปแอปนี้นะคะคือแอปที่รวบรวมสินค้าเกี่ยวกับอาหารเสริมสุขภาพคอสเมติกต่างๆแล้วแอปแอปนี้มีหน้าที่ดิวสินค้ามาวางในระบบจัดโปรโมชั o ่นแจกคูปองพัฒนาระบบต่างๆเพื่อที่จะให้ซัพพอร์ตคนเป็นแสนเป็นล,ล้านคน นั่นคือส่วนของดอกนิดทีนี้ส่วนของเราจะมีด้วยกันทั้งหมด2ส,ส่วนก็คือส่วนแรกคือส่วนของลูกค้าลูกค้ามีหน้าที่อะไรไม่ได้มีหน้าที่อะไรค่ะมีหน้าที่ซื้ออย่างเดียวและส่วนที่2คือหน้าที่ของนักธุรกิจสําหรับคนที่เข้ามาเพื่อที่อยากจะสร้างรายได้ทางบริษัทให้สร้างรายได้ได้และก็สามารถ สินค้าในราคาส่วนลดรารกับบริษัทอยู่ที่ประมาณเริ่มต้นที่25%และสูงสุดอยู่ที่70%ทุกคนลองจินตนาการดูว่าเมื่อเราเอาแอปกอบนี้ไปให้เ,เพื่อนๆโหลดสักล้านคนเพื่อนหนึ่งล้านคนเนี่ยไปซื้อสินค้าเ<อ>งินได้เข้าเราโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องสต็อกสินค้าเป็นละล้านชิ้นไม่ต้องพัฒนาระบบไม่ต้องจัดส่งสินค้าเองระบบคำนวณหลังบ้านเขาจัดการให้ทั้งหมดเลยทีนี้ลูกค้าที่โหลด มือถือโดยที่เราเป็นคนบอกคันที่เขาซื้อสินค้าเงินเด้งเข้าเราตลอดชีวิต